แนะให้กินบ่อยๆ อาหาร 6 อย่าง ยิ่งกินยิ่งดี ช่วยชะลอแก่ ผิวสวย กระชับแบบไม่พึ่งหมอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คำว่าแก่พูดเบาๆก็รู้สึกเจ็บใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งความแก่เป็นสิ่งที่สาวๆกลัวมาก ยิ่งเวลาผ่านไปร่างกายก็ยิ่งเสื่อมสภาพและหย่อนคล้อยมากขึ้น ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนเลยว่าในแต่ละช่วงวัยระบบการทำงานภายในร่างกายจะแตกต่างกัน โดยสิ่งที่จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยก็คือในช่วงวัยรุ่น เป็นช่วงที่ไม่ต้องพิถีพิถันในเรื่องของอาหารการกินเท่าไหร่ สามารถที่จะอดนอนได้2คืน วันหนึ่งกินข้าวแค่ครั้งเดียว ร่างกายก็ยังคงปกติสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่เมื่อพอเริ่มเข้าเลข 3 ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็เริ่มจะไม่ไหว ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสก็เริ่มเหี่ยวย่นและหย่อนคล้อย และเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเริ่มเข้าเลข 4 ความเสื่อมของร่างกายจะเริ่มชัดเจนขึ้น ทั้งผิวพรรณเหี่ยวย่นที่เห็นได้ชัด รวมไปถึงเป็นแหล่งรวมของสารพัดโรคด้วย ดังนั้นถึงแม้ว่าความแก่และสังขารของคนเราเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะรับมือกับความแก่ได้ด้วยการเลือกกินอาหารที่ช่วยชะลอแก่ให้ได้เป็นประจำ ซึ่งวันนี้สุดติ่งได้นำ 6 อาหารที่มีสรรพคุณช่วยชะลอแก่ บำรุงผิวพรรณมาแนะนำให้เลือกกินกันค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาคอยเป็นตัวช่วยให้เราดูเด็กอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แล้วจะดีกว่าไหมคะ ที่เราจะเลือกวิธีชะลอแก่ด้วยการเลือกกินอาหาร ที่เรียกได้ว่าทั้งช่วยให้อิ่มท้อง ช่วยให้ผิวพรรณดูดี ช่วยชะลอแก่ แถมยังช่วยบำรุงร่างกายในส่วนอื่นๆได้ดีไปพร้อมๆกันด้วย งั้นไม่รอช้ากันค่ะ ตามไปเช็คกันเลยดีกว่าว่าอาหารทั้ง 6 อย่าง ที่ช่วยชะลอแก่ที่ว่านี้จะมีอะไรบ้าง 1. มะเขือเทศ มะเขือเทศเรียกได้ว่าเป็นราชินีผลไม้ที่มีสรรพคุณเด่นๆในเรื่องช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณเลยนะคะ เพราะสืบเนื่องจากมะเขือเทศจะมีสารต้านอนุมูลอิสระคุณภาพดี นั่นก็คือสารไลโคปีน ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณ ทั้งช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดทำร้าย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสชุ่มชื้น ช่วยให้ดูอ่อนกว่าวัย และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วย เรียกได้ว่าถ้าหากใครที่อยากมีผิวสวย ต้องจัดมะเขือเทศแบบสดๆวันละ1ลูก จะช่วยให้ผิวพรรณสดใส ไร้ริ้วรอย หน้าดูอ่อนกว่าวัยได้เลยนะคะ และไม่เพียงแค่นี้ เจ้าสารไลโคปีนที่นอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณได้ดีแล้ว สารชนิดนี้ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่มีสรรพคุณช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งต่างๆได้อีกด้วย และยังช่วยต้านการอักเสบที่จะเกิดขึ้นในร่างกายได้อีกต่างหาก ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเพียงแค่กินมะเขือเทศให้ได้เป็นประจำทุกวัน แค่วันละ1ลูก จะได้ผิวสวย ไม่แก่เร็ว และยังมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคมะเร็งร้ายอีกด้วยนะคะ 2. มันเทศ สำหรับมันเทศที่อยากแนะนำให้เลือกกินบ่อยๆเลยก็คือมันเทศสีม่วงนะคะ เพราะมันเทศสีม่วงจะมีความพิเศษมากกว่าก็คือ จะอุดมไปด้วยสารพฤกษเคมีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ นั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแอนโทไซยานิน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้จะพบได้เฉพาะในผักพืชและผลไม้ที่มีสีม่วง สีแดงและสีน้ำเงินเท่านั้น และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะจะมีคุณสมบัติช่วยดูดซับอนุมูลอิสระ พร้อมทั้งมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย รวมไปถึงยังมีฤทธิ์ช่วยต้านรังสี UV ได้ จึงช่วยปกป้องผิวไม่ให้ถูกรังสี UV ทำร้าย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายได้รับจากมันม่วง จะมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณได้โดยตรง อีกทั้งสารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้ ยังมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งร้ายในร่างกาย ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด และช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกด้วย เรียกได้ว่ากินมันม่วงบ่อยๆ จะช่วยทั้งให้มีสุขภาพที่ดี ไม่แก่เร็ว และยังช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคได้อีกด้วยล่ะค่ะ 3. สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมาก เพียงแค่กินสตรอเบอรี่ 9 ผล ร่างกายก็จะได้รับวิตามินซีที่มากถึง 112 มิลลิกรัมเลยนะคะ และนี่ก็คือปริมาณของวิตามินซีที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันเลยทีเดียว ซึ่งวิตามินซีเมื่อร่างกายได้รับเข้าไป ก็จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อคอยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยได้ง่ายๆ และไม่เพียงแค่นี้ วิตามินซียังมีส่วนช่วยลดริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณที่แห้งกร้านให้มีความชุ่มชื้น สดใส พร้อมลดความหย่อนคล้อยของผิวพรรณที่เกิดจากความเสื่อมตามอายุได้อีกด้วย สตรอเบอรี่จึงจัดว่าเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณพร้อมชะลอแก่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และไม่เพียงแค่นี้ เมื่อเลือกกินสตรอเบอรี่บ่อยๆ ร่างกายยังจะได้รับประโยชน์ที่ดีหลายด้านเลย ทั้งมีสุขภาพสายตาที่ดีขึ้น ลดปัญหาอาการท้องผูก ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ ช่วยลดน้ำหนัก ลดการอักเสบในร่างกายได้ และสตรอเบอรี่ยังเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะ 4. ส้ม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากเช่นกัน ซึ่งวิตามินซีนอกจากจะมีบทบาทหน้าที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงแล้ว วิตามินซีที่อัดแน่นอยู่ในส้มนั้น ยังจะมีหน้าที่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณได้อีกด้วย โดยส้มเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง และบวกกับมีสารต้านอนุมูลอิสระรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารอาหารทั้งสองชนิดนี้จะทำงานร่วมกันก็คือจะทำหน้าที่ช่วยปกป้องเซลล์ผิว ไม่ให้ถูกแสงแดดทำร้าย พร้อมกับช่วยปกป้องผิวจากมลพิษต่างๆ และช่วยบำรุงเซลล์ผิวให้แข็งแรงมากขึ้นด้วย ดังนั้นเมื่อกินส้มให้ได้เป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณให้แข็งแรง เป็นการช่วยบำรุงผิวให้มีความสดใสมากขึ้น ลดความหย่อนคล้อยของผิวพรรณได้ พร้อมช่วยทำให้ผิวพรรณมีความกระชับและเต่งตึงมากขึ้น และที่สำคัญช่วยลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้อีกด้วย ดังนั้นเพียงแค่เลือกกินส้มให้ได้วันละ1ผล ก็จะช่วยชะลอแก่ได้อีกทางนะคะ พร้อมทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ช่วยบำรุงหัวใจ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความดันโลหิต แก้อาการท้องผูก และลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งไปพร้อมๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ 5. ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองคืออาหารที่ควรเลือกกินให้ได้บ่อยๆจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะถั่วเหลืองเป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ ที่ประกอบไปด้วยสารอาหารทั้ง 5 หมู่ โดยเฉพาะโปรตีนคุณภาพดีนั่นก็คือโปรตีนโกลบูลิน ซึ่งโปรตีนชนิดนี้จะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบทั้ง 10 ชนิด แถมยังมีโปรตีนในปริมาณที่เยอะมากกว่าเนื้อสัตว์เลยทีเดียว ถั่วเหลืองจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ และนอกจากถั่วเหลืองจะเป็นแหล่งรวมของสารอาหารที่ดีแล้ว ถั่วเหลืองยังมีสารอาหารที่สำคัญอย่างไอโซฟลาโวนรวมอยู่ด้วย ซึ่งสารชนิดนี้จะมีโครงสร้างที่คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน เมื่อคนเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายก็จะลดน้อยลง เมื่อกินถั่วเหลือง ร่างกายก็จะได้รับสารไอโซฟลาโวนเข้าไปทดแทน จึงส่งผลดีต่อมวลกระดูก เป็นการช่วยเพิ่มความหนาแน่นให้กับมวลกระดูก จึงช่วยลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนได้ แถมยังมีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณไปในตัวด้วย ทั้งช่วยให้ผิวพรรณกระชับมากขึ้น และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าถั่วเหลืองคืออาหารที่เหมาะมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัย เพราะนอกจากจะมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงแล้ว ยังมีสุขภาพผิวพรรณที่ดี ไม่แก่ก่อนวัยอีกด้วยล่ะค่ะ 6. ไข่ ไข่มักจะถูกจัดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ควรกินให้ได้ทุกๆวัน นั่นเป็นเพราะว่าไข่จะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย จึงมีส่วนช่วยบำรุงร่างกายพร้อมป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้ แต่เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า ไข่ก็คืออาหารที่มีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพผิวพรรณพร้อมช่วยชะลอแก่ได้เช่นกัน สืบเนื่องจากไข่จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ 2 ชนิด นั่นก็คือสารลูทีนและสารซีแซนทีน ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระทั้งสองชนิดนี้ คือสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่นอกจากจะมีคุณสมบัติช่วยบำรุงสุขภาพสายตา ลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อมได้แล้ว สารต้านอนุมูลอิสระชนิดนี้ ยังมีส่วนช่วยปกป้องร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ป้องกันผิวไม่ให้ถูกแสงแดดทำร้าย ที่เป็นตัวการทำให้ผิวหมองคล้ำ และยังเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระและจุดด่างดำด้วย ดังนั้นการเลือกกินไข่ให้ได้เป็นประจำ นอกจากจะช่วยให้สุขภาพดีแทบทุกด้าน และห่างไกลจากโรคต่างๆได้แล้ว ไข่ยังเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงผิวพรรณได้ดีอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ยิ่งกินเป็นประจำ ยิ่งจะช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง กระชับ ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ และยังช่วยให้ผิวดูมีน้ำมีนวลมากขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ